สวัสดีครับ วันนี้เราก็ได้ได้เวลาทดสอบนะครับ ตู้อบ หรือว่าตู้ตากกล้วยพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ เราก็จะมาแกะกล้วยก่อน มาปอกกล้วยก่อนเนาะ เนี่ยฮะ สุกคาเครือนะ กล้วยสุกคาเครือ เดี๋ยวเราก็จะมาไม่เยอะนะ ไม่เยอะนะครับ แล้วก็จะมาทดสอบดูนะครับ ตู้อยู่ตรงนู้นนะ เดี๋ยวเราก็จะลองครั้งแรกนะครับ จะเป็นยังไงในช่วงหน้าฝนนะ ในช่วงหน้าฝน เอ่อ ก็เพิ่งจะว่างงานจากนานะครับ ลงลงนามาก็ช่วงช่วงที่ลงนาก็มีกล้วยสุกเยอะอยู่ แต่ว่าก็ไม่ได้ตากนะ ไม่ได้ตาก แต่ก็ไม่ ไม่ ไม่ได้เสียหาย เพราะว่าก็มี อ่า เพื่อนๆเขาก็เข้ามาเอาถึงที่นะครับ นะ ก็ให้ไปยกเครือเนาะ ยกเครือไปเลยนะครับ ก็ไม่ต้องตาก แต่จริงๆ ถ้า ถ้าไม่ตากก็ได้นะครับ เราก็จะบอกให้เขาเข้ามา เขาก็จะมาทันทีนะครับ แต่ว่าเราก็อยากจะลองดูนะครับ อยากจะลองคุณภาพของตู้ดูว่าจะโอเคไหมนะครับ ตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์ แต่ว่ายังไม่มี ยังไม่มีเขาเรียกว่าพัดลมดูดอากาศนะ ยังไม่มีพัดลมดูดอากาศนะครับ ตากไปก่อนนะครับ ลองดูก่อน เดี๋ยวถ้าหากว่าไม่ ไม่โอเค ไม่ work ผลออกมายังไงเราค่อย ค่อยหา หาวิธีในการแก้ปัญหาตรงนั้นอีกทีหนึ่งนะครับ อาจจะถ้าผลงานไม่ work ไม่สวย เราอาจจะมีการนำพัดลมดูดอากาศเข้ามาใช้นะ แต่ถ้าหากว่ามันดีอยู่แล้วนะครับ เราก็อาจจะไม่ต้องใช้พัดลมดูดอากาศก็ได้นะ รอบนี้ผมจะปกติแล้วผมจะต้องต้มน้ำเกลือเนาะ ต้มน้ำเกลือแล้วก็แช่น้ำเกลือก่อนนะครับ แต่รอบนี้ผมจะไม่ได้แช่น้ำเกลือ ผมจะเอาไปตากก่อนนะครับ เอาไปตากก่อนแล้วก็แล้วค่อยมาต้มน้ำเกลือราดอีกทีหนึ่งในในแดดที่ที่สามนะ ที่สองที่สามก็ว่ากันไปนะฮะ เรามาดูอีกทีหนึ่งเนาะ ค่อยๆปรับไปเรื่อยๆฮะ ค่อยๆปรับไปเรื่อยๆ อ่า ปกติแล้วผมจะต้องมีการต้มน้ำนะ น้ำเกลือมาแช่นะครับ แช่ไม่นานฮะ แช่แป๊บเดียว นะ อย่างเงี้ยเรา เรา เราต้มน้ำเกลือน้ำอุ่นนะ แล้วก็ ต้มน้ำเดือด แล้วก็ปล่อยให้อุ่น นะ ใส่เกลือให้มันเค็ม นะครับ ใส่เกลือให้เค็ม แล้วเราก็เอากล้วยเนี่ย นะครับ ปอก เปลือกแช่ลงไปเรื่อยๆ จนกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราปอกเปลือกเรียบร้อย นะฮะ ก็เป็นการแช่เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ไปตาก แต่นั่นคือการตากแดดแบบธรรมชาติ นะครับ ในช่วงหน้าร้อนนะครับ ในช่วงหน้าร้อนก็จะไม่มีแมลงมารบกวน แต่ว่าช่วงนี้เป็นหน้าฝน นะฮะ แมลงวันก็จะมารบกวนเยอะนะฮะ เยอะ เพราะฉะนั้นเราก็จะไปตากในตู้ นะ ตู้ตากพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ อ่า กัน กันแมลงด้วยนะฮะ กันแมลงวัน แล้วก็พวกมิ้น พวกผึ้งต่างๆเนาะ ก็จะมาตอม นะฮะ แต่ช่วงหน้าร้อนไม่มีนะฮะ ช่วงหน้าร้อนไม่มี อาจจะเป็นเพราะว่าแดดร้อนจัด นะ ช่วงเวลาที่เราตาก ก็เลย แมลงจึงไม่ ไม่อยากจะมารบกวน อันนี้ก็มีอยู่แค่สี่หวีฮะ สี่หวีเล็กๆเนาะ ลูกก็ไม่ได้ใหญ่นะฮะ ลูกไม่ได้ใหญ่ แต่หวานนะ หวาน อันนี้คือสุกคาเครือเนาะ สุกจนงอมเลยล่ะ เกือบ เกือบจะงอมเลยนะ พอดี พอดีกินอะหวานนะครับ พอดีหวานเลย ก็จะใช้เวลาในการ ปอกนิดนึงนะฮะ แล้วก็คลิปก็อาจจะยาวหน่อยนะฮะ คลิปก็จะยาวหน่อย อันนี้ก็จะตากไว้ ลองรับประทานเองดูก่อนนะฮะ ถ้าไม่ work ไม่อะไรยังไงเราก็จะค่อยๆแก้ไขเนาะ แล้วก็ ค่อยส่งให้กับ เพื่อนๆนะฮะ creator ได้รับประทานอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่เราทำการปรับปรุง นะครับ วิธีการตากแล้วก็ ปรับปรุงเครื่อง นะฮะ อบกล้วยของเราให้เรียบร้อย นะ แล้วก็ค่อยส่งให้เพื่อนๆเราได้รับประทาน ทีหลังเนาะ ตอนนี้เราก็ต้องมาทดสอบเพื่อที่จะ มีการปรับปรุงทีหลัง กล้วยสี่หวีก็จะปอกไม่นานเนาะ ไม่นาน เพราะหวีก็เล็กๆเอง เอ่อแมลงวันทองมันก็เริ่ม เริ่มมา วางไข่เนาะนี่ นะฮะไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา ก็ตากไปเลยนะ มีหนอนเราก็กินเองเลยเนาะ มีหนอนก็กินทั้งหนอนนั่นแหละ ไม่ซีเรียสเนาะแต่ถ้าหากว่าเราจะส่งให้กับเพื่อนครีเอเตอร์เราก็จะ ไม่เอาอย่างเงี้ยเราก็ไม่เอาเนาะเราก็จะ เอามีดเฉือนออก หรือไม่เราก็ ไม่ใช้เลยเราก็เอาไปให้วัวกินเลยเนาะ เพื่อนๆก็จะรอหน่อยนะรอ รอการ ปรับปรุง นิดนึงนะฮะวิธีการทำวิธีการตากนะฮะรอหน่อย ถ้าได้ผลอะไรยังไงแล้วก็จะ ค่อย ส่งให้เพื่อนๆได้ได้รับประทานแล้วกันนะ นะครับ อดใจรอนิดนึง เพื่อสิ่งที่ดีกว่าเนาะเพื่อสิ่งที่ดีกว่า ช่ำๆเลยนะฮะกล้วยช่ำๆเลย เดี๋ยวเราก็จะเอาไปตากสัก สักสองวันเนาะ สองสามวันเดี๋ยวเราก็ดูเรื่อยๆแหละเพราะว่า ตู้เนี่ยมันจะ อาจจะไม่ได้ตากแดดโดยตรงแต่ว่าความร้อนเนี่ยเขาจะสูงกว่านะเราก็จะดูเรื่อยๆว่า ผ่านไปหนึ่งวันสองวันแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะเอานำนำมาทับ ให้แบนได้ไหมนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะมาต้มน้ำร้อน นะฮะลวกตอนไหน เนาะ แดดที่สองแดดที่สามหรืออาจจะทับแล้ว นะแดดสุดท้ายเนาะ ทับแล้วแดดสุดแดดสุดท้ายนะ เราค่อยมาลวกแล้วก็ตาก ตากแล้วก็เก็บเลยอย่างนั้นหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่ง ก็ไม่เต็ม ไม่เต็มถาดไม่เต็มกระบุง นะครับไม่เต็มกระบุง เนี่ยจะหมดละเหลืออีกลูกหนึ่ง หมดแล้วนะครับ อันนี้คือการทดสอบ อตู้ ตากนะฮะ ตู้อบหรือตู้ตากเนาะ นะครับพลังงานแสงอาทิตย์ครั้งที่หนึ่ง นะครั้งที่หนึ่ง อ่ะเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตยกไปตากแล้วเดี๋ยวพาเพื่อนไปรับชม เรามาชม นะฮะ เนาะ ก็ เดี๋ยวก็จะมาตาก ในเนี้ยฮะ ตะแกรงก็ยังไม่ได้ทำใหม่นะ นะครับเดี๋ยวเราก็มา จัดนิดนึง จัดนิดนึง ปกติแล้วผมจะต้องมีการ แช่น้ำเกลือนะแช่น้ำน้ำเกลือน้ำอุ่นก่อน นะแต่รอบนี้ผมจะไม่ได้แช่นะไม่ได้แช่ ก็เป็นการทดสอบนะครับทดสอบทดลอง วิธีการใหม่ๆนะ แต่ความร้อนเนี่ยมันก็จะอบอยู่ในนี้เนาะมันจะค่อนข้างร้อนนะฮะ ค่อนข้างร้อน โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ ปิดฝา นะ เนี่ยฝา เอ่อมันจะต้อง ใช้สองมือ นะครับ โอ้ร้อนมากนะฮะร้อนมาก นี่ฮะ แล้วก็อบอยู่ในนี้นะครับเห็นไหม ทดสอบตู้อบ พลังงานแสงอาทิตย์ ครั้งที่หนึ่ง